สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Easy Insure by เฮียยุทธนะครับ วันนี้เฮียจะมาเล่าเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์นะครับ ทุกคนทราบใช่ไหมครับเวลาคุณมีรถคุณจะได้มากรมธรรม์มาหนึ่งฉบับ แต่ผมอยากจะถามว่ากี่คนนะครับที่อ่านในรายละเอียดของกรมธรรม์และเข้าใจในรายละเอียดของกรมธรรม์ดีพอ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเรื่องการดูรายละเอียดในหน้ากรมธรรม์หนึ่งฉบับ นะครับ กรมธรรม์ก่อนอื่นผมต้องเล่าก่อนเลยว่ากรมธรรม์คืออะไร กรมธรรม์มันเหมือนหนังสือสัญญาที่เป็นเครื่องยืนยันว่า เมื่อคุณเกิดอุบัติเหตุ ทางบริษัทประกันจะจ่ายตามความคุ้มครองที่คุณได้ทำประกันไว้ในกรมธรรม์ฉบับนั้นๆนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่ากรมธรรม์เนี่ยดูยังไงบ้างสำหรับผมจะแบ่งกรมธรรม์ออกเป็นทั้งหมด 3 ส่วน เรามาตามกันเลยนะครับ ส่วนแรกคือส่วนของชื่อที่อยู่ผู้เอาประกันและก็ผู้รับผลประโยชน์นะครับ ส่วนที่ 2 คือส่วนของข้อมูลรถยนต์ ข้อมูลรถยนต์เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ID ของรถยนต์ นั่นก็คือเลขตัวถังนะครับ เมื่อเกิดเหตุแล้วเขาจะมาดูอันดับแรกก็คือเลขตัวถังนะครับ ว่าเลขตัวถังของรถคันที่เกิดเหตุกับของในกรมธรรม์มันตรงกันไหม อันนี้สำคัญนะครับ เราอย่าให้ผิด ถ้าผิดมันจะมีประเด็นในการเคลมถูกต้องนะครับ ไปต่อเลยนะครับ ส่วนสุดท้ายคือส่วนของความคุ้มครอง ความคุ้มครองของผมอาจจะแบ่งออกเป็นหลักๆ 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือทรัพย์สิน และชีวิต บุคคลภายนอกนะครับ ส่วนที่ 2 คือส่วนของตัวรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นสูญหายไฟไหม้นะครับ และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของผู้โดยสารและผู้ขับขี่ นะครับ เมื่อเกิดเหตุหนึ่งครั้ง ถามว่ากรมธรรม์จะคุ้มครองอะไรบ้าง ยกตัวอย่างถ้าเป็นกรมธรรม์ประกันภัยประเภทหนึ่งก็จะคุ้มครองทั้งหมด 3 ส่วน ก็คือส่วนของเป็นทรัพย์สิน และก็ชีวิตอนามัยของบุคคลภายนอก อันนี้คุ้มครอง 100% ยกตัวอย่างคุณชนตุ้ม ป้าง มีคนเจ็บ คนเจ็บเกิดขึ้นปั๊บ พรบเข้าไปคุ้มครองแล้วครับ นอกเหนือจากพรบคุ้มครองเสร็จปุ๊บ ถ้าคุณทำประกันภัยภาคสมัครใจหรือกรมธรรม์ประเภทหนึ่งเนี่ยเขาก็จะคุ้มครองคุณต่อเนื่องนะครับ แล้วรถคุณเสียหาย รถคู่กรณีเสียหาย กรมธรรม์ประเภทหนึ่งก็จะสวมสิทธิ์เข้าไปรับผิดชอบแทนคุณ บริษัทประกันก็จะเข้าไปรับผิดชอบแทนคุณ โอเคไหมครับ แล้วถ้าเกิดอยู่ผู้โดยสารคุณหัวโขกหัวปูดเจ็บปั๊บ อันนี้กรมธรรม์ก็จะเข้ามาคุ้มครองคุณเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดคุณทำประกันผมแนะนำให้คุณทำประกันภัยประเภทหนึ่ง นะครับ ซึ่งมันจะคุ้มค่ากับเงินของคุณที่คุณจ่ายไป ถ้ามีปัญหาหรือมี ข้อเสนอแนะใด ๆ ที่เกี่ยวกับกรมธรรม์หรือต้องการให้เราช่วยเหลือใด ๆ เพื่อประโยชน์ของท่านที่ได้รับความคุ้มครองอย่างเต็มที่โทรมาปรึกษาเราได้นะครับ Easy Insure 02-801-9000 ดูแลด้วยใจประกันภัยง่ายนิดเดียว ขอบคุณครับ